สวัสดีค่ะหนุ่มๆ วันนี้นะคะลิต้ามี item เด็ดมาแนะนำค่ะ นี่เลยผลิตภัณฑ์อาหารเสริม Marvel นะคะรับรองว่าคุณผู้ชายที่ทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะช่วยเพิ่มขนาดให้ควยใหญ่ยาวนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มน้ำอสุจิด้วย ช่วยให้อึดทนค่ะ เย็ดมันเย็ดนานกว่าเดิมแน่นอนนะคะ1เม็ดเนี่ยรู้เรื่องเลยนะ1เม็ดเย็ดเป็นชั่วโมงเลยค่ะลิต้าลองให้แฟนทานแล้วบอกเลยว่าฟินมาก เอากันเย็ดกันตลอดคืนไม่ได้พักเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะเขาไม่มีสารอันตรายนะ มีเลขจดแจ้งอย.เรียบร้อยปลอดภัยแน่นอนค่ะ มีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะอย่างเช่นโสมถั่งเช่าแล้วก็เห็ดหลินจือค่ะ ทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายของคุณผู้ชายให้แข็งแรงด้วยนะคะ และตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ จัดเพียงแค่ 3 วันเท่านั้น คืนกำไรให้กับลูกค้านะคะ ซื้อ 1 แถม 1 ค่ะ กล่องละ 450 บาท ส่งฟรีด้วยนะ จากปกติเนี่ยกล่องละ 450 บาท แล้วก็ค่าส่ง 70 บาทค่ะ ซื้อช่วงโปรโมชั่นเนี่ยคุ้มมากนะคะ ต้องจัดเลยหนุ่มๆคนไหนที่สายเยนะคะ และลิต้าการันตีเลยค่ะว่าทานแล้วเห็นผลจริงนะคะ ถ้าทานแล้วไม่เห็นผลเนี่ยเขายินดีคืนเงิน 2 เท่าเลยค่ะ ลองไปหาซื้อทานกันนะคะหนุ่มๆทานดีมากปลอดภัยค่ะควยใหญ่ยาวเย็ดมันแน่นอนนะคะ อยากทานนะคะ ทักแชทมาเลยนะ